ไ่อยดาวไม่ก็แกนตางชาตินะะก็ขาอย่ายวก่อั่้นะคะนายรนะคะนี่ซอกางนะคะตัวะ้ ทางนี้ก็ได้จ้านก็ได้น้อยก็ได้น้อยก็น้อยได้น้อยก็ไ้น้อยก็ไดนยได้อยกน้กไ้นอได้น้ได้น้ไ้อไ้ได้น้นะดอก็ได้นอไ้ก็อนดก็ไ้น ค่ะค่ะสวัสดี <laughs>